สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ ในที่สุดพี่น้องครับ บ้านหลังนี้ก็ครบเซตแล้วนะครับ ตามที่ตั้งงบบ่ได้ตั้งงบพี่น้องครับ ตั้งเป้าไว้ว่าจะทำให้มันถึงแค่นี้นะครับ นี่ครับ เราทำไว้แค่นี้นะครับ ใส่หลังคานะครับ ที่แรกว่าจะใส่อ่าแผ่นไม้ฝาเชื้อรานะครับ เหมือนเหมือนบ้านหลังนั้น ที่ว่าเฮ็ดจั่งซี้นะ แต่ว่างบเราเบิดครับ ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ ใส่ฝาเชื้อราฝาเชื้อราประมาณราคาเท่าใดวะ อันนี้ขออันนี้ของถูกสิบห้าแผ่นก็สองพันกว่าบาทนะครับ ยางแบบบ่มีสีนะครับ อันนี้คือบ่มีสีหน้าแปด แต่ว่าถ้าใส่บ้านอันนี้มันต้องเป็นหน้าหกคูณสี่นะครับ ความยาวสี่เมตรหน้าความกว้างของหน้าหกนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ที่แผ่นเท่าไหร่นะครับบ่รู้ว่าอยู่แผ่นราคาแผ่นไม้จักบาทนะครับ เพราะตอนนั้นเราสั่งมาเก้าพันกว่าบาททั้งหลังนะครับ เออ แล้วมันเป็นไม้อ่าของราคาดีด้วยนะครับ S S C S S อหย่าง S C G ป่ะอ่า แล้วถ้ามันเป็นสีพร้อมนะครับ คือในในในความคิดของผมกับน้องเบียร์คือ อยากให้มันเป็นตามแบบที่เราวางไว้เลยนะครับ อันนี้ก็คือช่างเฮ็ดได้ตามแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะพี่น้องครับ ก็คือสุดยอดครับเพิ่นเฮ็ดหลังคาได้แบบตามแบบที่เราต้องการเลยนะครับ หลังคาที่ที่อยากได้ก็คือมันจะเป็นเป็นแบบนี้แหละครับ อ่า มันเป็นหลังแรกในบ้านบ้านผมเลยก็ว่าได้ที่ทำหลังคาแบบนี้นะครับ ปกติทั่วทั่วไป ทั่วไปของของเพิงหมาแหงนนะครับ จะเป็นแบบนั้น จะแหงนไปซื่อครับ ไม่มีพัก แต่ว่าของผมจะมีพักออก อ่า จะเป็นชั้น มันจะเป็นชั้นแบบ อันนี้อันหนึ่ง อันนี้อันสอง อันนั้นอันสาม แต่ว่าเราบ่เล่นลูกเล่นหม้องนั้นต่อนะครับ เพราะมันต่ำแล้ว ก็เลยให้มันมีลูกเล่นแค่ตรงข้างข้างหลัง ตัวสุดท้ายแต่มันต่ำลงอีกนะครับ เป็นหลังแรก แล้วก็รู้สึกภูมิใจสุดๆกับน้องเบียร์นะครับ รู้สึกประทับใจและภูมิใจมากที่ที่มันที่มันทำได้ขนาดนี้นะครับ เออ แล้วก็จะมีฮ่มมีเงาด้วยบัดพี่น้องครับ นี่เหล็ก อ่า อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ บอกพี่น้องคร่าวๆอุปกรณ์นะครับ เสา เสาหน้าห้าเด้นี่ อันนี้คือเสาหน้าห้า สูงสี่เมตร ห้าคูณสี่ครับ ตัวนี้ห้าคูณสี่ เสา เสาหน้าห้า นี่ก็หน้าห้า แต่ว่าสูงสามเมตร ข้างหน้า เป็นหม้องอันนี้มัน แล้วก็เหล็ก ไอ้เหล็กตัวใหญ่เนี่ยบ่รู้ว่ามันจะคูณเท่าใด ประมาณยี่สิบกว่าเซน แล้วก็เหล็กไอ้ตัวอันน้อยๆเนี่ย ประมาณสี่สิบห้าเส้น แล้วก็เหล็ก อิหยังอีกวะ อ่า อะไรวะ จำไม่ได้ เออ ก็จำคร่าวๆราคาอยู่ประมาณที่สามหมื่นห้า เป๊ะๆ ประมาณนี้แหละครับ สามหมื่นห้า แล้วก็เมทัลชีต ตัวนี้เป็นของจิงโจ้นะครับ นี่ เมทัลชีตเป็นของจิงโจ้ ราคาอยู่ที่สามหมื่นหก หกร้อยยี่สิบ เออ สามหมื่นหก หกร้อยยี่สิบ ถ้าไล่ตั้งแต่รวมตั้งซื้อที่ดิน กับปูนี่ก็ โอ้ หลายอยู่ครับ เบิดไปหลายแล้ว แต่เราไม่รวมนะครับ เราเอาแค่ที่มาตั้ง ตั้งโครงหลังคาขึ้นนะครับ มาเบิ่งข้างหลังกัน ตรงนี้ก็จะว่างทำครัวนะครับ เออ พื้นที่ว่าง ตรงนี้ก็จะเฮ็ดครัวครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ มันจะพอดีกันมากๆนะครับ ด้านหลัง นี่ นะครับ สุด สุดยอดอยู่แล้วครับ ที่แรกก็ว่าจะบ่หลังปานใดดอก เออ มันก็โอเคอยู่แค่นี้นะครับ ห้องสำหรับห้องลูกสาวก็สิอยู่นี่นะครับ สามคูณสาม ห้องสามคูณสามครับตรงนี้ ห้องลูกสาว อันนี้ก็เป็นระเบียงด้านหน้านะครับ นี่ระเบียงด้านหน้า ประตูหน้าเรือนอยู่นี่ นี่ อันนี้ไม่ ไม่ใช่ทางเข้านะครับ ทางเข้าอยู่ทางนู้น ทางเข้าบ้าน อันนี้สิเฮ็ดเรือนอีกหลังหนึ่งตันไว้ นี่ห้องเรานะครับ หกคูณสี่ใหญ่มาก หกคูณสี่ อันนี้สองคูณสี่ เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องใหญ่เลย ก็จะเฮ็ดห้องซักผ้าอยู่นี่กับห้องน้ำอยู่นั่น อ่า ตรงนี้ก็ว่างเป็นห้องโถงใหญ่นะครับ ห้องโถงใหญ่ นี่ก็เป็นครัวน้อย ถ้ามีเงินก็ต่อเติมข้างล่าง ก็ต่อเสาอีกสองต้น สองต้น แล้วก็เหล็ก เหล็ก แล้วก็ใส่อันนี้เลยนะครับ ก็จบครัว สำหรับพี่น้องที่ย้านเสามันบ่แข็งแรงนะครับ เสามันจะโยก คือเสานี่เราฝังลึกหนึ่งเมตรนะครับ ฝังลึกหนึ่งเมตร ไม่รู้ว่าหนึ่งเมตรนี่เท่าไหร่ ซ้ำเอวผมเลยพี่น้อง พี่ หนึ่งเมตร อันนี้คือความลึกของเสานะครับ หนึ่งเมตร เห็นบ่เอออืม นี่แหละครับ บ้านก็ประมาณนี้ครับ สวยมากขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกท่านครับ วันนี้ก็วันหยุดครับ หนึ่งวัน มื้ออื่นก็มีงานอยู่บ้านกุดหว้ายครับ ใกล้ๆ พ้อกันคลิปต่อไปครับ สุขสุขคนครับ สวัสดีครับ